สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้ครับ เสี่ยบี้มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ทีมงานก็มาแล้วครับ ครบแล้วสถานที่ครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นเดิ่นไฮ่ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ป๊าด รถอีหยังคนคือจั่งเฮ็ดดีคัก เอารถบัสมาตัดเคิ่งแหม ป๊าด ตัดเคิ่งแล้วเฮ็ดเป็นโต๊ะอยู่ข้างเทิงครับ โต๊ะเก้าอี้อยู่ข้างบน โอ้ สุดยอด มาฮอดจอดถึงแล้วครับ พี่น้องครับ ฮัลโหลครับ จากไหนครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ป๊าด ทีม PAD ก็มาฮอดแล้ว เตรียมตัวลงตั้งเวทีแล้ว ป๊าด บรรยากาศด้านหลังไหม สุดยอด สุดยอด โอ้ย มาคือแท้บรรยากาศข้างหลังไหม เอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า โอ้ พากันบุป่าบุดงมาทางไหนน้อยเนาะ เอ๊ะ ยายรัต พากันบุป่าบุดงมาทางไหนนี่
ออกมื้อ 2 โมง โมงหนึ่งคือเก่าล่ะ
ก็พาทางเขามาทางไหนนี่
แล้วก็ขี่มาเลยติ นี่
โอ้ อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้ต้มยำไก่เสร็จแล้ว อาหารเที่ยง
โอ้ อาหารเที่ยงเสร็จแล้ว
ได้แล้ว
ไหนดูดิ
กำลังเสร็จ
โอ้ ต้มยำไก่
แล้ว วันนี้จะพาให้ไก่ค่ะวันนี้
ยายรัตจัดเมนูต้มยำไก่
สวัสดีค่ะ
ยายนุ้ย อีพ่อข่อยไปไส ฮะ
ถาม
โอ้ แนวเก่าติ
ถามยังเว้ย ยังเว้ยถาม
คือว่าไปตกปลา
ตกปลาไงเลยลงมาหานี่บางมาลงมา
โอ้ย เบิ่ง มันเป็นคลองคือหยังวะนี่วะ คลองน้ำเลยเนาะ โอ้ย เห็นจักรยานคันนี้ฮู้เลยว่าผู้ใดมานี่ เออ FC อุ๋งอิ๋ง FC ล่ะ โอ้ หน่อไม้แกงหยังนี่ โอ้ เป็นตากินอยู่ในแกงจืดไหม
จืดไก่
FC เอามาให้แม่นบ่นี่
ส่วนมากจะเป็น FC เอามานะ
เออ เอามาให้
ซื้อตื่ม เอามาให้แล้วมาซื้อเติม ซื้อเติมอีกบ่ก็หมอ ซื้ออยู่ไอ้ตลาดศรีเมืองทอง
โอ้ ตลาดศรีเมืองทองเนี่ย
เออ ซื้อตื่มให้มันพอหม้อน่ะ FC เอามา
โอ้ย ฮ้อน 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 หายใจกะบ่ออก โอ้ มื้อนี้ครัวหลังฮ้านน้ำมันตัวนี้ กับข้าวยายหลัดขายบ่ออกแท้ละมื้อแลงนี่ โอ้ ครัวหลังฮ้านมา โอ้ย บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันดนแล้ว ครับ ครัวหลังฮ้านไหม
หายไปอาทิตย์หนึ่งครับ
คือจังมีทางเข้า
มาก่อนหมู่เลย
โอ้ มา ใช่ โอ้ นี่แหละลงเนี่ย ปาด คือจังกล้าลงมาฮอดพี้
บาดออกอะสิอ้อมไปต้นซ้ำสาลงไปหั่น
ไหน
นี่ครับ
อ้อมไปทางซ้ำสานี่
แม่น มันจะเป็นทางไงเด้ ทางคูห้วยไปนำ
เอา แล้วมันสิไปทางคูห้วยยังไงบัดนี้
สอดหมู่บ้านนี่ครับ นี่ก็หมู่บ้าน
เอาย่างซ่อมเบิ่งทางแล้วบ่
ซ่อมเบิ่งแล้วครับ
โอ้
ผมก็จะวาดปลาอยู่พุ่น
ใส่ทีมงานนะ
ครับ
วาดปลาใส่
ห้วย
โอ้ กินข้าวก่อนสิไปดอกขนาด
ครับผม
แล้วเขาปลูกหยังนี่
เป็น
ผักชี
ผักชีลาวกับอันขึ้นฉ่ายครับ
โอ้ เขาปลูกขึ้นฉ่ายตัวนี้
ใช่
น้ำแล่นตลอดมื้อ
มันจะเก็บไปที่แม่ครัวเอาใส่แกงใส่อ่อมนี่ครับ ผักชีเก็บไปซื่อ
ๆ เพิ่นเก็บให้บ่
ครับนี่
โอ้ นี่ได้ฮอยเพิ่นเก็บ เพิ่นให้มาเอาได้ติ ผักชีบักอย่างงามเลย
เก็บไปครัวคุณหนุ่ยอยู่ ครัวยายหนุ่ยเฮา
โอ้ ทางพุ้นเขาหว่านปลาว่าติ
เดี๋ยวโดนกับหลวงพ่อ
เออ ย่างไปเบิ่งก่อน สิย่างไปกินข้าวดอกกันนะ ปาด แปลงผักแหม น้ำก็บ่อึด สองคนนี่ชอบมักหาปลาอยู่แล้ว พ่อใหญ่วันกับธนดล เอาเจ้าฟ้ามาทางพี้ มันสิบ่เหยียบผัก เขาปลูกต้นอิหยัง ไอ้ทางไป บ่มีทางไปดอกเว้ย โอ้ พุ้นเลาะกอไผ่ไปพุ้นบ่ เลาะกอไผ่ขึ้นบ้านนะ เออ
เปลี่ยนอยู่ ว่าถ้าฝนบ่ตกครับ
นั่นลงมาทางนั้นน่ะ ทางลงบ้านเขาเป็นบ่นั่นน่ะ อย่ามาตั๋ว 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 อย่าตั๋วนะ
เอ้ย ปลากดใหญ่
ใส่ปลากดใหญ่อยู่นี่ ใส่ เออ แม่นความลาวเว้ย
โอ้ย แม่นตัว
โอ้ ปลากดไข่อีกต่างหาก เออ เอาอีกเนี่ย จักสี่ห้าโตนี่สิไปต้ม
ไปบักขามอ่อนก็มีแม่นี่แม่
เออ
แรกนี่ นี่บ้านแรก
เออ นี่ เสี่ยบี้อยู่ เสี่ยบี้พาไปนี่
ไปไส
ไปเอาแห ซื้อแห
ซื้อแหใส่กัน
ขาด
เอาละ คือจังบ่นั่น เอา
เอ้ย ข้างรถ
เออ แม่น
ได้เด้
เออ
แหเดานี่ แหเพิ่นนั่น เออ มัน
แม่นอยู่
มื้อนั้นได้ปลาค่อใหญ่กับเพิ่นนี่น่ะนี่
เออ อยู่ในบ้านได้ ได้สอดถนนใหญ่เลยครับ
เออ สิบอกไอ้ขมอดแล้วมาทางนี้ดอก
จอบเอา ไอ้จอบเอา
บ่ ขึ้นปุ่มนี่แหละ ปลาตำตึงว่าไป
เฮาจอดรถอยู่หน้ารถโตเด้อ ธนดล
ครับ ครับ จอดนั่นละ ต่อไฟได้
เออ เฮาจะได้ต่อไฟจากโต
เฮ้ย บ่หอยจูบหลายๆ
เตี้ย
หาแม่เอา
หอยหลายคักเลย บ่หอย
หอยจูบ
เอาแล้ว
หลายอีก
หอยหลาย น้ำฟังนี่เต็มฟัง
ฟังความขึ้นมื้ออื่น
ปาด มันไข่พร้อมแล้วนี่ เบิ่งท้องก็ฮู้
ไข่แล้ว ไปเอาคุมาให้
เดี๋ยวเอาคุใส่ดีกว่า
ฮะ มีบ่คุบ่
มี
เอาคุ
คุในแม่ไหม โอ้ ต้มใส่ใบมะขามไหม
เนาะ
ต้มส้ม เอิ้นต้มส้ม
แต่ว่าบ่ดีเด้นี่ ปักมือนี่ให้เด้นี่
เออ ปักมือเจ้าน่ะ โอ้ คือหมานแท้วะ
คือหยังเกาะ
คือหมานแท้
เออ แล้วไปซั่น
คือหยังวะนะ
คือหมา
<laughs>
บ่ย่อง บ่ย่อง บ่ย่องให้โดนเลย ย่องคนเดียวเลย
เอ้า แหนี่มันบ่แม่นแหหลวงพ่อแม่นบ่
สิย่องผู้บ้านตัวเนาะ
เออ
เขาจะไปย่องอีหยัง
อู้ แสดงว่าปลากดหลายเลย
โอ้ย ตั้งใจขึ้นบ่นี่มีปลาใหญ่ต้องเอาแหพื้นนี่ลงก่อน
บาทแรกกันบ่ดิ
บาทแรก
เอาพี่น้องครับ ติดตามคลิปต่อครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ